ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 38 Harley-Davidson เปิดตัว Street Rod มอเตอร์ไซค์สไตล์ครุยเซอร์ขนาดกลางเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาพร้อมขุมพลังใหม่สมรรถนะสูง เครื่องยนต์ High Output Revolution X 750 V-Twin และแชสซีที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ มุ่งตอบสนองพละกำลังที่เหนือกว่าและการขับขี่ที่ปราดเปรียว Street Rod ได้รับการสร้างสรรค์เพื่อการฝ่าฟันบนท้องถนนในเมือง และเป็นสมาชิกใหม่ของตระกูล Street จาก Harley-Davidson มีความปราดเปรียว ทรงพลัง และได้รับการออกแบบมาเพื่อการควบคุมผ่านสภาพการจราจรที่แออัดและหนาแน่น รูปทรงโดดเด่นด้วยสไตล์แบบ Harley-Davidson Dark Custom ที่แข็งแกร่ง โดยมีมิติตัวถังที่เน้นความดุดันและสมดุล ทำให้รูปลักษณ์ของ Street Rod พร้อมสำหรับการพุ่งทะยานอยู่ตลอดเวลา Street Rod ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ High Output Revolution X V Twin ความจุ 749 cc มาพร้อมเรือนปีกผีเสื้อคู่ ฝาสูบชุดใหม่ ชุดท่อ ID ใหม่ โดยมีอัตราส่วนกำลังอัด 12.0 ต่อ 1 ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีก 18% แรงบิดมากกว่าเดิม 8% เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่น Street 750 ให้กำลังสูงสุด 68.4 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที โดยมาพร้อมการตกแต่งโดยรอบเครื่องยนต์เป็นสีดำทั้งหมด สื่อถึงความพรีเมียมและดุดันเคร่งขรึม พร้อมลายเส้นสีเงินของโลหะในส่วนของครีบฝาสูบ ที่เน้นให้เห็นถึงขุมพลัง V-Twin รวมถึงโลโก้ของแบรนด์ Harley-Davidson และชื่อรุ่น 750 Street Rod Street Rod ให้เสียงแห่งความเป็น Harley-Davidson อย่างแท้จริง ความเป็นมอเตอร์ไซค์จาก Harley-Davidson ไม่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้ นอกจากรับรู้ได้จากเสียงของเครื่องยนต์และท่อไอเสีย ที่ Street Rod ได้รับการถ่ายทอดพลังเสียงที่แตกต่างไปจากมอเตอร์ไซค์แบรนด์อื่นๆ ด้วยท่อไอเสียชุดใหม่ที่สั้นลงและกว้างขึ้น ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ จึงทำให้เสียงของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ในแบบ Harley-Davidson ไม่ว่าจะย่างกรายไปบนถนนเส้นใดๆในโลก ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังเป็นชุดใหม่ โดยโช้คอัพคู่หน้าเป็นแบบหัวกลับขนาดแกน 43 มิลลิเมตร ส่วนโช้คอัพหลังเป็นแบบ piggyback ให้ระยะยุบที่มากขึ้น และถูกปรับแต่งมาเพื่อการขับขี่ในสไตล์สปอร์ตมากขึ้น ดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบและระบบ ABS ให้ความมั่นใจในการหยุดรถ ยางที่ใช้เป็นรุ่น Michelin Scorcher 21 ขนาด 120/70 และ 160/60 สำหรับล้อหน้าและหลังตามลำดับ หุ้มล้ออลูมิเนียมอลลอยสีดำขนาด 17 นิ้วแบบ 7 ก้านปลายแยก เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารอีกหนึ่งคนพร้อมที่พักเท้า โดยเบาะนั่งคนขับเป็นแบบแยกอิสระจากเบาะนั่งคนซ้อน มาพร้อมพื้นผิวที่มีช่องระบายอากาศ และงานปักเย็บตะเข็บแบบฝรั่งเศส ไฟท้ายและไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังเป็นแบบ LED ที่ดูทันสมัย มาพร้อมโลโก้ Harley-Davidson ฝังอยู่ในโคมไฟ ชุดบังโคลนหน้าทำจากวัสดุน้ำหนักเบา มาตรวัดอิเล็กทรอนิกส์ขนาด 3.5 นิ้วแบบใหม่ที่แสดงความเร็วรถ ระยะทาง ระยะทางของแต่ละทริปการเดินทาง มาพร้อมไฟแสดงผลแบบ LED Handlebar เป็นแบบ Drag Style ที่มีกระจกติดปลายแฮนด์ดูสปอร์ตดุดัน เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ชิลบังลมหน้ามี 3 สีให้เลือก คือสีดำ Vivid Black สีเทา Charcoal Denim และสีทอง Olive Gold Street Rod ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยในขณะจอดรถ เช่นระบบล็อกฝาถังน้ำมัน ระบบล็อกโช้คอัพหน้า และระบบล็อกการสตาร์ทรถ ให้ความมั่นใจในทุกสถานที่ที่จอด Street Rod มีความยาว 2,130 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 1,510 มิลลิเมตร เบาะนั่งสูง 765 มิลลิเมตร น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ 229 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน 13.1 ลิตร Harley-Davidson Street Rod มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 529,000 บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ